สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับในช่วงวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้ดาวมฤตยูจะย้ายราศีอันนี้เป็น episode พิเศษอีกแล้วและการย้ายราศีนั้นจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพการงานและได้ปัสสาวะทศเกณฑ์กับคนลัคนาราศีสิงห์อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นนะครับมฤตยูจะเอื้อมถึงและก็ยังส่งผลกระทบกับคนลัคนาราศีสิงห์อย่างแน่นอนนะครับก่อนจะไปกันนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์คือในวันที่หกสิงหาคมนี้นะครับอาจารย์จะเปิดคลาสสอนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนนะครับอาจารย์เริ่มจากไม่เป็นเลยจนสามารถพยากรณ์ได้นะครับมีค่าใช้จ่ายเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับจะเรียนที่ไหนก็ได้เรียนเมื่อไหร่ก็ได้เรียนกี่รอบก็ได้ก็ฝากไว้ด้วยหรือต้องการจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ยักษ์ก็ที่ Line ไอ ดี โหราพญายักษ์ครับติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่าครับดาวมฤตยูนั้นจะย้ายจากราศีนะครับเมษไปอยู่ในราศีพฤษภและดาวมฤตยูนั้นนะครับอยู่ในเรือนภพสุภะเพราะฉะนั้นการย้ายราศีแบบนี้อยากให้ระวังนะครับเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะสุภะแปลว่าคุณพ่อเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะมีอะไรครับ การผ่าตัดหรือมีการสูญเสียของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือหรืออาจจะนะครับผ่านมานานแล้วเพราะว่ามฤตยูนั้นอยู่ในราศีสิงห์มาถึงเจ็ดปีนะครับและไอ้ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่ท่านลงทุนหรือทำอะไรอยู่ในช่วงนี้ด้วยแต่การย้ายราศีของมฤตยูในช่วงแรกนั้นจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามากครับเพียงแต่ว่ามันจะทำให้นะครับเราอาจจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีหรือโซเชียลหรือเครื่องมือเครื่องไม้เข้ามานะครับในการประกอบอาชีพหรือในการทำงานมากขึ้น และในวันที่เก้าสิงหา ดาวอังคารย้ายราศีครับพอดาวอังคารย้ายราศีไปเจอกับดาวมฤตยูก็ยังดูชิลๆอยู่ครับแต่ในช่วงนี้ดาวพฤหัสนั้นโคจรถอยหลังและเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องดาวพฤหัสถอยหลังด้วยนะครับว่าคนลัคนาราศีสิงห์นั้นจะต้องระวังหรือต้องนะครับจะส่งผลกระทบอะไรกับคนลัคนาราศีสิงห์บ้างและในส่วนของดาวนั้นในช่วงที่ดาวมฤตยูจะให้โทษคือในช่วงวันที่ สิบแปด กันยาครับในช่วงวันที่ สิบแปด กันยาดาวมฤตยูจะเริ่มโคจรถอยหลังนะครับและการถอยหลังของดาวมฤตยูนั้นมันจะถอยหลังกลับไปที่ในราศีเมษอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างวุ่นวายมากเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าถามว่าดวงเมืองจะดีขึ้นเมื่อไหร่อาจารย์ว่าหลังเดือนกลางเดือนมีนาปีหน้าเป็นต้นไปดวงเมืองจะดีขึ้นและการถอยหลังเนี่ยมฤตยูมันเป็นดาวอาเพศเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านและช่วงที่ดาวมฤตยูถอยหลังก็จะต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็ระวังสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่ตามมาอย่างต่อเนื่องหลังจากนั้นวันที่นะครับ สองตุลาครับดาวอังคารย้ายราศีเหลือเพียงดาวมฤตยูเพียงดวงเดียวซึ่งมฤตยูนั้นนะครับเป็นดาวที่มีปัญหาแน่นอนเวลามันไปเล็งใครคล้ายๆกับว่ามันจะเกิดความอาเพศกับดาวที่นะครับมฤตยูไปเล็งเพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังในส่วนของช่วงเดือนพฤศจิกาอีกครั้งหนึ่งครับเพราะในช่วงเดือนพฤศจิกาจะมีดาวนะครับพุธ นะครับศุกร์อาทิตย์แล้วก็เกตนั้นเข้ามาอยู่ในราศีพิจิกและจะโดนดาวมฤตยูที่โคจรถอยหลังนั้นทำร้ายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดาวแรกมาถึงเลยครับดาวพุธครับย้ายมาในวันที่เก้าพฤศจิกายนพอดาวพุธย้ายมาโดนดาวมฤตยูที่โคจรถอยหลังเล็งมันจะทำให้หนึ่งงานท่านล่าช้าสองนะครับความสำเร็จเรื่องงานมีปัญหาสามนะครับแม้ดาวพุธไม่ได้ถอยหลังแต่มฤตยูนั้นมันจะดึงให้นะครับการเงินมีปัญหานะครับทุกอย่างไปเป็นด้วยความล่าช้าแล้วก็ถ้าจะมีการเรียนต่อมีการสอบแข่งขันช่วงนี้ทำใจครับไม่น่าจะได้นะเพราะมีปัญหาแล้วก็ท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวเข้ามาค่อนข้างเยอะครับมฤตยูนั้นมันส่งผลไม่ดีเพราะว่ามฤตยูนั้นเป็นดาวอาเพศครับอย่างที่เราเคยได้เรียนกันนะครับยศศักดิ์อัครสถานทายอาทิตย์รูปจริตทายจันทร์กล้าแข็งขยันทายอังคารนะครับเจรจาอ่อนหวานทายพุธปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสโภคสมบัติทายศุกร์โทษทุกข์ทายเสาร์มัวเมาทายราหู นะครับอายุทายเกตครับอาเพศทายมฤตยูพอมฤตยูถอยหลังย่อมส่งผลความอาเพศให้กับท่านแน่นอนครับ หลังจากนั้นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกาครับ ดาวศุกร์ย้ายราศีดาวศุกร์เป็นดาวการงาน พอดาวศุกร์ย้ายราศีนอกจากเป็นดาวการงานแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้การติดต่อเจรจาอะไรกับใครก็จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก มีอุปสรรค มีปัญหา และท่านไม่ควรย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงนี้ และสำหรับคนที่พื้นดวงที่ไม่ดีจริงๆ ท่านมีเกณฑ์ตกงานในช่วงนี้ครับ หลังจากนั้นดาวอังคารครับ ย้ายกลับมาอยู่ในราศีพฤษภในช่วง วันที่ สิบหก พฤศจิกา ทีนี้กลายเป็นว่าอังคารก็จะโดนมฤตยูทำร้ายด้วย พุธซึ่งเป็นดาวการเงินก็โดนด้วย ศุกร์ก็โดนด้วยนะครับ ทีนี้โดนหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ หรือสุขภาพเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ที่เรานับถืออีกครั้งหนึ่ง และตัวท่านเองจะมีเกณฑ์ผ่าตัด มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบายในช่วงนี้ และจะต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกา ถามว่าทำไมมีเกณฑ์ผ่าตัด เพราะอังคารกับอาทิตย์นั้นมันแปลว่าของมีคม มฤตยูแปลว่าการผ่าตัด เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องที่อาจารย์บอกข้างต้นครับ และพุธนะครับจะย้ายราศีแล้วในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ จะเบาเรื่องการเงินการทองสักหน่อยหนึ่งก็ดีขึ้นครับ และดาวศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวการงานก็จะย้ายราศีออกไปนะครับ ในช่วงวันที่ แปด ธันวา เพราะนั้นเรื่องงานก็จะเริ่มดีขึ้น และวันที่ สามสิบ พฤศจิกาครับ ดาวเกตย้ายเข้ามาครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เกตกับมฤตยูนั้นเล็งกัน จะต้องระวังสุขภาพของตัวท่าน คุณพ่อคุณแม่ท่านทุกเรื่องเลย เพราะเกตกับมฤตยูนั้นมันเล็งกันในช่วงดังกล่าวครับ และดาวตัวท่านครับจะย้ายราศีหนีเกตมฤตยูที่มันเล็งกันอยู่ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ธันวา นะ ในช่วงดังกล่าวมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็คือมฤตยูเนี่ยจะย้ายกลับมาอยู่ในราศี เมษวันที่หนึ่งธันวาเดี๋ยวหลังจากดาวมฤตยูนะครับย้ายกลับมาในวันที่หนึ่งธันวาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ติดตาม episode ต่อไปในช่วงปลายปีแล้วกันนะครับ อันนี้ก็กินเวลามาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่มันมีการเล็งกันอยู่นี้ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งยวดตามเรือนภพที่อาจารย์บอกนะครับ เพราะนั้นช่วงปลายปีเป็นช่วงที่มีอะไรทำไปไม่ควรย้ายงานเปลี่ยนงานหรืออะไรต่างๆในช่วงดังกล่าวครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งข้อความหาอาจารย์ยักษ์เป็นกำลังใจให้ก็จะดีมากนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย วันนี้อาจารย์ยักษ์และทีมงานลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ